สวัสดีจ้ากัลยาณมิตรทุกคนเลยนะคะ วันนี้อ้อมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาขอหวยมาขอโชคขอลาภกับท่านทองล้น หรือท้าวเวสสุวรรณที่วัดเขาช่องลมจังหวัดชลบุรี และที่วัดเขาช่องลมแห่งนี้นะคะ ก็มีชื่อเสียงเลื่องลือนะคะ ว่าคนที่มาจุดธูปขอโชคขอลาภเขาก็ได้โชคได้ลาภไปกันเป็นล้านเลยนะคะ ทุกวันนี้ก็ยังมีโชคมีลาภกันอยู่ พอตกค่ำของแต่ละวันเนี่ยนะคะ จะมีผู้คนหลั่งไหลกันมาถวายการแก้บนค่ะ ส่วนมากก็จะถวายนางรำเพื่อเป็นการแก้บนนะคะ และก่อนที่เราจะไปจุดธูปขอโชคขอลาภนั้นนะคะ อ้อมก็ได้นำธูปมาจุดมาบอกชื่อนามสกุลท่าน ขอโชคขอลาภท่าน แล้วก็นำธูปไปปักกลางแจ้งต่อหน้าท่านนะคะ จากนั้นก็ถวายพวงมาลัยสีแดงให้ท่านนะคะ ท่านโปรดปรานสีแดงค่ะ อันนี้คือทางวัดเขาจะจัดเป็นชุดให้เราบูชานะคะ ก็จะมีหลายราคาค่ะ เริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า บาทค่ะ อันนี้อ้อมก็เสร็จแล้วอ้อมก็นำน้ำแดงมาถวายให้ท่าน จากนั้นก็นำผ้าแดงที่เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเรานะคะ มาผูกไว้ข้างหน้าท่านให้ท่านได้รับรู้นะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งอ้อมจะค่อยพาเพื่อนๆไปจุดธูปนะคะ ก่อนที่จะจุดธูปเดี๋ยวอ้อมจะพาไป เสริมมงคลโดยการที่ให้พระอาจารย์ท่านเจิมหน้าผากและก็รดน้ำมนต์เพื่อเป็นการเสริมโชคเสริมลาภเสริมความเป็นสิริมงคลให้นั่นเองนะคะ ภาพตรงนี้อ้อมต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ พอดีตากล้องเขาถ่ายผิดค่ะ เขากดผิดเขาไปดันไปตั้งเป็นแนวตั้งนะคะ ไม่ได้เป็นแนวนอนก็ภาพก็เลยจะออกมาประมาณนี้ต้องกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ อ้อมก็ได้ทำการเจิมหน้าผากแล้วก็รดน้ำมนต์เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นอ้อมก็จะพาเพื่อนๆมาเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภโดยการล้วงไหนะคะ ล้วงไหที่มีตัวเลขอยู่ในไหนะคะ เราก็จะสุ่มจับขึ้นมาว่าเราจับได้เลขอะไรนะคะ อ้อมก็จะเอาสามตัวนะคะ ที่จริงเขามีไว้สี่ไหเนาะ อ้อมก็ไม่แน่ใจหวยลาวเหรอคะสี่ตัวประมาณ อ้อมไม่รู้ต้องขอขอโทษด้วยนะคะ อ้อมจับแค่สาม สามตัวนะคะ อ้อมได้เลขแปดแปดสองนะคะแปดแปดสอง งวดที่แล้วออกเจ็ดสองเหรอ งวดนี้จะแปดสองบอกสู <laughs> หลังจากที่อ้อมได้ทำการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภโดยการล้วงไหที่มีตัวเลขแล้วนะคะ ก็ได้เลขแปดแปดสองไปแล้วนะคะ ตอนนี้อ้อมก็พาเพื่อนๆมาจุดธูปที่มีตัวเลขปรากฏขึ้นสามตัวเมื่อธูปดับนะคะ ก็ให้เพื่อนๆได้ลุ้นค่อยๆลุ้นไปด้วยกันนะคะ ว่าอ้อมจะจุดธูปได้เลขอะไรว่าท่านทองล้นท่านจะประทานเลขอะไรให้เราไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภด้วยกันนะคะ ถูกไม่ถูกไม่รู้เนาะ อ้อมที่แน่ๆยังไง อ้อมก็ซื้อเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเอาคลิปมาให้เพื่อนๆดูเพื่อแหกตานะคะ เราก็ถ้าถูกเราก็รวยไปด้วยกันจ้ะเพื่อนๆจ๋า ยังไงก็ขอให้เราได้รวยรวยรวยไปด้วยกันนะคะ งวดนี้ให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่ๆ ได้รับเงินก้อนโตๆ เอากระสอบไปหอบเงินที่สลากกินแบ่งรัฐบาลโลดเด้อพี่น้อง <laughs> อันนี้อ้อมก็เร่งคลิปให้ไวสุดแล้วนะคะ เผื่อเพื่อนๆเข้ามาดูเดี๋ยวจะว่า <laughs> ลีลา จะว่าทำไมตัวเลขว่ามันช้าตัวเลขมันเห็นช้านะ อันนี้คืออ้อมทำให้เร็วสุดแล้วนะคะ ยังไงเพื่อนๆดูคลิปก็กรุณาขอความกรุณาอย่าเลื่อนอย่าเลื่อนไปดูแค่ท้ายคลิปนะคะ ค่อยๆดูค่อยๆลุ้นตัวเลขไปด้วยกันนะคะ พอให้อ้อมได้ยอดวิวสักหน่อยนะคะ เพื่อนๆจ๋า แล้วก็สำหรับใครที่อยากมาวัดเขาช่องลมจังหวัดชลบุรีนะคะ อยู่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะ อ่าก็มาตาม Google Map ได้เลยค่ะ มาไม่ยากนะคะ วัดแห่งนี้เขาก็ร่มรื่นร่มเย็นนะคะ มีภูเขามีต้นไม้ลมพัดผ่านตลอดเลยนะคะ สมกับชื่อที่วัดเขาช่องลมนะคะ เหมือนกับเป็นช่องลมผ่านพอดีค่ะ ลมเย็นสบายนะคะ แล้ววันนี้ที่อ้อมมาก็คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็พอประมาณนะคะ แต่มีช่วงหนึ่งเมื่อเดือนก่อนนู้นนะคะ ที่มีคนถูกเลขกี่ล้าน หกล้านหรอ หรือว่า สิบสอง ล้านนะคะ โอ้โห คือนั้นคือแบบเบียดกันมาก ที่จอดรถลานจอดรถก็คือเต็ม พอขึ้นไปข้างบนจะไหว้ก็คือคนเยอะมากมากเลยนะคะ แต่วันนี้ถือว่าสะดวกอยู่ค่ะ ไม่แน่นเกินไปนะคะ ก็ยังมีผู้คนที่มาขอโชคขอลาภกันประปรายนะคะ ขอให้เพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้จงมีโชคมีลาภได้ถูกหวยรวยเบอร์ ได้รับรางวัลใหญ่ๆ ได้เงินก้อนโตๆไปด้วยกันนะคะ ใครที่อยากจะบอกชื่อบอกนามสกุลแล้วก็ขอพรกับท่านท้าวเวสสุวรรณก็ได้เลยนะคะ แล้วก็แต่ว่าพอมีโชคมีลาภด้วยแล้วนะ อ้อมอยากให้อย่าลืมกลับมาแก้บนท่านนะคะ ต้องมาแก้บนท่านนะคะ อ้าว ปรากฏเต็มตัวแล้วจ้า ห้าห้าสี่ นะคะ พี่น้อง อ้อมเลขข้างล่างตอนแรกอ้อมนึกว่าจะเป็น ห้าห้าหนึ่ง เหมือนที่ไอ้ตรงที่อ้อมไปจุดให้ข้าวหมาเนาะ อันนั้น สี่สี่หนึ่ง อันนี้นึกว่า ห้าห้าหนึ่ง นั่งในคลิปมาอ้อมนั่งขำคนเดียวนะ อ้อมนั่งลุ้นจนนะคะ แต่ว่าต้องปิดเสียงเพราะว่า เสียงประทัดดังมาตลอดนะคะ เสียงโทรโข่ง เสียงผู้คน เสียงรถ เสียงราก็เยอะนะคะ อ้อมเลยต้องปิดเสียงในคลิปนะคะห้าห้าสี่จ้ะพี่น้องจ๋า ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกๆคนเด้อจ้า สวัสดีลาโพค่ะ